สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับมาพบกับผมบ่าว Stik อีกเช่นเคยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา เลาะเมืองลอบคือเก่าครับมายามเมืองลอบครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาช่วงแลงๆครับ จังไดก็รอลุ้นรอติดตามมึงเด้อครับพี่น้องเด้อ ว่ามื้อนี้สิมีผลงานบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันเมืองครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ไปครับ มาครับมาลุ้นมาชมกันเมืองครับพี่น้อง นี่ครับลังแรก อุ้ยเถ่าเต็มเลย เต็มลอบแน่นอนเถ่า หอยครับ เชอรี่ สองหน่วยจะหน่วย เบเลยครับ ลุ้นมาชมกันเมืองเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ช่วงแลงๆครับบรรยากาศดีๆ <laughs> ครับหลังหนึ่ง เงียบกริบ มาลุ้นมาเมืองกันอีกครับพี่น้อง โอ้ คือบ่น้อฉันเห็นพอโตอยู่พี่น้องเอ้ย จะคือไหมน้อ เอ้ยเป่า มีพ่อตู มาลุ้นมาชมมันกันอีกครับพี่น้องครับ เป็นตะเหลียวแรงบ่น้อมื้อนี้เนาะ <laughs> ยามหลังใดก็ซื่อๆอยู่ พี่น้องเอ้ย เป็นตะคือบ่เนาะ โอ้ มัดไว้แนวใดเนาะมัน เงียบกิ๊บ อีกตัวบักหอยนี่บ่ เชื่อเหรียญไว้หนึ่งครับ มาครับพี่น้อง มาลุ้นเมืองหลังนี้กันครับ หลอบซะมันเป็นแนวนี้ ปลาเอียงต่ำ ลุ้นเมืองครับ หลังนี้ คนยามดีคือเก่า อุ้ย ถือของแท้ครับพี่น้อง ครับ ครับ รุ่น2 โลครับพี่น้อง อุ้ย ใส่ไปเก็บเลย พี่น้องมันครับ ใส่โคตรบิ๊กเลย ที่แหลกมาแต่ เจ้าของพยายามก่อนครับ ไปแท้พวกแมนป้าตำ อุ้ย ตัวอีเมียอื้อ มึงครับ นี่ครับ สองฝ่ามือ สองฝ่ามืองุ่มครับ สุดยอดครับพี่น้อง ลุ้นมันกันอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เงียบกิ๊บ มันมีจักตู ชมกันอีกมั้งครับ โอ้ย กำลังถือปลาตัวเดียว อีกแล้วครับพี่น้อง นิดหน่อยครับ ใส่ทอด เดี๋ยว นะครับ ใส่4 นิ้ว <laughs> รอบ7 เซนครับ ถือว่า ใส่บ่น้อยแห้งหรอกครับ <laughs> เอาครับมันๆพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ หลังนี้มึงครับ ฟองคักฟองเนี่ย ยังเขา โอ้ยฟองปลอม ดึก มันรอบสิ่งครับหลังสุดท้ายแล้ว มิดซีรี มีปูมีปลาถือเลย ชมกันมั่งอีกครับพี่น้อง นิ่งกิ๊บ รอบสิ่งมาทำงานเลย หลังนี้ครับ เป่า อีกครับหลังนี่ โอ้ลูกปลาหยั่วหยั่วอยู่ แม่นบ่อยู่นี่บ่ เอ้ย มีตัวอยู่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันมึงอีกครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับ จะคือบ่อ นิด ซีดี มีจักตูเลยพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องลุ้นมาชมอีกมั้งครับ นี่ก็มา ลอบใหม่มาใส่อีกคือเก่าครับ ลอบใหม่มาเปลี่ยนลอบเก่าอีกเหมือนเดิม ลุ้นกันมั้งครับพี่น้อง รอลุ้นกันมั้ง สิคือบ่ โอ้ย แต่เก่าก็สองหลังนี่ก็สิย่ำวันหมู่ครับ <laughs> วันนี้ไปย่ำสุดท้ายครับ สิคือบ่น้อ เอาครับเห็นปลานิลอยู่ครับ เห็นปลานิลลอยอยู่ครับพี่น้อง ส่งคืออยู่ครับ ส่งสิคืออยู่ สองตัวครับพี่น้อง เดี๋ยว หล่นซีนิ้วครับใส่ถอด คือเก่า ครับ ถุงบ่ได้เอามาใส่กระเป๋าสูงเลย ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้ยามลอบ เป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกหลังแล้วครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานครับมื้อนี้ ได้บักเฒ่าบักเอฟเลยครับตัวหนึ่ง บ่ต่ำกว่าโล 5 หรอกครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อ เอาเป็นว่าคลิปหน้าเราจึงมาลุ้นกันใหม่อีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับค่ำละ แล้ว ปลาไปเฮ็ดกับข้าวแลงครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ